ฟื้นแล้วเหรอ อืออืออือ หึ ใบหน้าสวยขนาดนี้ ไม่แปลกเลยที่ผู้ชายอย่างมันที่โสดมาหลายปีก็เริ่มหลงเสน่ห์เธอแล้ว ระวังคำพูดด้วย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ เธอก็แค่เด็กผู้หญิงของอี้จิ่งจือไม่ใช่หรือไง เพี้ย ที่ฉันไว้ชีวิตเธอก็เพราะเอาไว้แลกตัวกับลูกสาวฉันเท่านั้น แต่ดูจากท่าทางอันยั่วยวนของเธอแล้ว ฉันจะฝืนทำให้เธอมีความสุขหน่อยก็แล้วกัน ไปให้พ้น อ๊าก เฮ้ย รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว ฮึ ชอบแบบตื่นเต้นสินะ ได้เล่นแล้วล่ะฉัน อย่า อย่าเข้ามานะ อย่า อย่าเข้ามา กรี๊ด ใครวะ ไอ้สารเลว ไข่ซิน ไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าขยับ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไร ฉันอยู่นี่แล้ว ไข่ซิน ออกมากินข้าวสักหน่อย นี่มันก็สามวันแล้วนะที่เธอไม่ได้กินอะไรเลย นั่นน่ะสิ อย่าทำร้ายร่างกายตัวเองจะไม่ไหวเอานะ ขอฉันอยู่คนเดียว ไข่ซิน ฉันเอง คุณอี้ ไข่ซิน ฉันขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ไปให้พ้น อย่าเข้ามาใกล้ คุณอี้ ฉันไม่ได้ชอบคุณแล้วค่ะ ไข่ซิน ใจเย็นก่อน เปิดประตูมาคุยกันหน่อย ตุบ ไม่เอาแล้ว คุณไปให้พ้นไกลๆจากฉันเลย ถ้าหากคุณคิดจะมาเข้าใกล้ฉัน ฉันจะกระโดดหนีออกไป อย่า ใจเย็น ฉันจะทำอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณคะ ฉันไม่ได้ชอบคุณแล้ว คุณมันแก่แล้วขี้เหร่แล้วด้วย ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกแล้ว เธอเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้ว เย่เอ๋อเพิ่งจะพาเข้านอนน่ะ แต่ถ้าไม่ช่วยเธอให้ผ่านพ้นความเจ็บปวด เธออาจจะฝังใจกับฝันร้ายตลอดไปก็ได้ นายไม่คิดจะทำอะไรหน่อยใช่ไหม ฉัน ฉันจะไปทำอะไรได้ เมื่อฉันพยายามจะเข้าใกล้ เธอก็ตะโกนเอาแต่ทำร้ายตัวเอง นายว่าฉันควรจากไปดีไหม นายนี่แก่จนสมองใช้งานไม่ได้แล้วรึไงฮะ ยิ่งเธอผลักไสไล่ส่ง หมายความว่าเธอรักนายมากเท่านั้น เพราะยังไงตอนนี้เธอก็ยังรับตัวไม่ได้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เธอเลยไม่กล้าจะยืนเคียงข้างนายยังไงล่ะ จะทำยังไงนั้น นายเอาไปคิดเองเถอะ ไม่นะ ฮือฮือฮือ ไม่นะ อย่าเข้ามา คุณอี้ คุณอี้ อย่านะ นี่คุณกำลังทำอะไร ข่ายซิน ฉันมันโง่เอง ในตอนที่เธอพยายามเข้ามาหาฉัน ฉันไล่เธอออกห่าง แต่ในตอนนี้เธอผลักไสไล่ฉัน ฉันกลับปล่อยมือเธอไปไม่ได้แล้ว อืม ภายในห้องต้องอยู่กันสองคนสิ มันถึงจะเกิดความเงียบ เมื่อฉันเริ่มคิดแล้ว ฉันก็รู้แล้วว่าตัวเองแพ้และตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว ไม่ว่าเมื่อไหร่ก่อนจะเคยเกิดเรื่องหรืออนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ได้โปรดเป็นของฉันเถอะนะ ก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็เพิ่งกลับมาแล้วนะ ก็ยอดวิวก็ดีอยู่ละมั้งนะ ก็ไปละบาย